สวัสดีทุกท่าน ตื่นเช้ามาก็โน่น เอาควายเอาอะไรออกจากคอกนะพี่น้องเอ้ย สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไรถึงมองไม่เห็น สวรรค์บ้านนาเป็นๆ เดินทางไปเอาปลาทุกท่าน หาอะไรมาตักปลาด้วยวันนี้ เพราะว่ามันมีปลาซิวนะ ปลาซิวอยู่ในลี่ดักปลา ตักเอาไปฝากคนบ้าเห็ด วันก่อนก็มีอยู่แต่ผมไม่ได้ตักเอา เราไปดูกันว่าวันนี้จะมีปลาหรือเปล่า ก็ไปดูปลานะทุกท่าน มีหรือเปล่า ยังรักกันอยู่หรือเปล่า เรายังมีกันอยู่ไหม นี่คือคำถามที่มาจากความหวั่นไหว ปลาจะมีหรือเปล่า โอ้ มาถึงแล้วทุกท่าน ดูปลาซะก่อน โอ้ มันตายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เราก็มายามลี่ดักปลานะทุกท่าน ที่พ่อมาทำเอาไว้ ว่าง่ายๆนะ ปลาจากทุ่งนาเนี่ย น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว พอน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว เขาก็เลยตะเกียกตะกายออกจากนา เพื่อไปหาแหล่งน้ำใหม่ มา เดี๋ยวเรามาตักเอา ท่านก็พอได้อยู่นิดหน่อยนะท่าน เราก็มาตักเอา ส่วนพ่อผมก็เอาควายลงไปล่ามกินหญ้าอยู่ตรงทางโน้น มีลูกปลาเข็ง มีปลาซิว ก็เอาที่ตักปลามาด้วยนะรอบนี้ พอได้อยู่ทุกท่าน ได้ไม่เยอะ ได้นิดหน่อย พอเอาไปปิ้งกิน อ่ะ โอเค ไป ได้นิดหน่อย ทุกท่าน เดินทางกลับ คันนี้ขายนะพี่น้องเอ้ย ขี่อยู่ทุกวัน ขาย 4,000 นะพี่น้อง ก็ไม่ใช่ 4,000 สิ 4,500 ขาย 4,500 ขาย 4,500 ซื้อมา 4,000 เอากำไรสัก 500 ถ้าต่อรองก็คงจะลดนิดหน่อยได้อยู่ 100 200 ขี่ทุกวันนะ สตาร์ทติดง่ายนะท่าน สตาร์ทบาทเดียวติด เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยว FC ไม่เชื่อ เดี๋ยวจอดสตาร์ทให้ดูก่อน สตาร์ท นี่นะท่าน หรือไม่อยากสตาร์ทก็ ไม่อยากสตาร์ทมือ ไม่อยากสตาร์ทเท้าก็ทำแบบนี้เอาทุกท่านนี่ ดูนะ นี่ ดูนะทุกท่าน ดูนะ นี่เห็นไหม ติดแล้วนี่ <laughs> ไม่ได้เข็น ไม่ได้อะไรเลย แค่จูง จูงปุ๊บ ใส่เกียร์ 1 เกียร์ 2 ก็กระตุกได้เลย ไม่ฝืดด้วย จูงแบบลื่นๆเลยนะทุกท่าน ถ้าไม่อยากสตาร์ทนะ ลากเกียร์แล้วก็บิดไปได้เลย สตาร์ทง่าย คันนี้นี่ 4,500 นะท่าน เดี๋ยว FC แบบดูนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมสตาร์ทแบบไม่ต้องใส่คันสตาร์ทให้ดูนะทุกท่าน ให้ FC ดูนะว่าผมสตาร์ทยังไง เดี๋ยว FC ดูนะว่าผมจะสตาร์ทยังไง <laughs> สตาร์ทง่ายครับมากๆเลยคันนี้ ดูนะทุกท่าน ดูเวลาผมจะสตาร์ท นี่ติดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เอาใกล้ๆหน่อย นี่เวลาจะสตาร์ทก็สตาร์ทแบบนี้ได้ สตาร์ทได้หลายระบบ สตาร์ทง่าย สตาร์ทเท้า ยันเท้าก็ได้ มีสตาร์ทมือด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อนะ ซื้อแบตแล้วก็ต่อสายสตาร์ทมือก็ใช้งานได้เหมือนเดิม หรือว่าอยากกระตุกเอาก็ได้ ใส่เกียร์ 2 แล้วก็เดินเอา 4,500 นะ เอาไปขี่เข้าไร่เข้าสวน จีจี มาแล้วแล้วหมา เอาปลามาให้คนบ้าเห็ด เพียบ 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 นี่ฟังแต่เสียงคุก็รู้ อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ